ก็ โอ้ยเกือบไม่ทัน ก็อัดคลิปไปเรียบร้อยแล้วนี่ก็เตรียมตัวเชียร์หงส์สี่ทุ่มเตรียมตั้งแต่ตอนนี้เลย ก็ เมื่อกี้ลืมพูดประโยคเด็ดแต่ว่าก็ส่งไปแล้วอันนี้ เป็นสตูดิโอส่วนตัว ไม่ใช่ อันนี้คือที่หออันนี้จัดมุมเล็กๆมันตอนนี้มันเริ่มไม่เล็กแล้วอะ เห็นไหมอะเอาของมาเยอะมาก ก็ วันนี้ จริงๆความคิดเนี่ย เออส่งไปละเอออะไรนะอ่า หรือ <laughs> วิเคราะห์ก่อนเกมก็หวังว่าคณะกรรมการจะพิจารณาแล้วกันก็ วันนี้ก็อย่าลืมติดตามดูตอนสี่ทุ่มยังไงก็ แน่นอน live score หน้าเฟซแล้วก็เดี๋ยวแปะลิงก์ให้เหมือนเดิม ของสวยเนาะพออยู่ในกล้อง สวยเนาะ ก็เดี๋ยวรูปฟาวเลอร์จะมาทยอยลง ก็ไม่มีได้แล้วอะ พูดอะไรต่อดีอะ จริงๆวันนี้ถามว่าจะชนะ โซนซีไหม เมื่อวานเมื่อวานมีคนมาสัมภาษณ์ของสยามกีฬา เขาถามว่า คุณคิดยังไงกับวันนี้ที่ จะแข่งกับสวอนซีเพราะว่าหงแดงไม่ชนะมา ติดต่อกันแล้วหลายนัด ก็เลย ตอบไปคำเดียว ไม่ใช่คำเดียวประโยคเดียวสั้นๆอยากรู้ปะ ถามใครเนี่ยคุยกับใครอยู่ก็ อันนี้อาจจะเป็นคลิปสุดท้าย เพราะว่าช่วงนี้คือจะสอบแล้วก็คงจะกลับไปตั้งใจอ่านหนังสือแล้วนี้ก็จะเป็นอันนี้คือเต็มที่ที่สุดแล้ว ก็ปล่อยไปหลายอย่างแล้วก็หวังว่า หลายๆคนที่ได้เข้ามาดูเข้ามา ดูเข้ามาเชียร์ก็น่าจะรู้ว่าไอ้ไมค์บ้าลิเวอร์พูลขนาดไหนแล้วก็คิดว่า ช่วยกันกดไลค์ช่วยกันดันช่วยกันถูกใจช่วยกันแชร์ช่วยกัน ดันดันนิดนึงก็เออบ้ามากก็ จริงๆก็อยากได้เสื้อจริงๆ ตื่นเต้น ก็ เมื่อวานเออลืมบอกเมื่อวานที่สัมภาษณ์ก็ ตอบไปประโยคเดียวว่า ลิเวอร์พูลจะชนะไหมเขาถามมาอย่างนี้ใช่ไหมแล้วก็ตอบไปว่า เชื่อมั่นและศรัทธาปาฏิหาริย์จะบังเกิดค่ะ ก็แน่นอนทุกคน ก็อยากจะฝากบอก สาวกลิเวอร์พูลทุกคนว่า ขอให้เชื่อมั่นและศรัทธา ปาฏิหาริย์จะบังเกิด แน่นอนวันนี้ ผลออกมาเป็นอย่างไรเราไม่รู้ แต่ ทุกคนคงจะมีความคาดหวังว่า รวมถึงตัวเราเองก็หวังว่าลิเวอร์พูลจะชนะ ก็อย่าลืมสี่ทุ่ม สวอนซีลิเวอร์พูลลิเวอร์พูลสวอนซี ที่แอนฟิลด์นะคะ ก็ไม่มีอะไรแล้วก็อาทิตย์สุดท้ายก็มาบอกก่อน เพราะว่า ไปเตรียมตัวสอบแล้ว แต่ว่าอาจจะมี คลิปอื่นอีก ตามมาถ้ามีคนขอ คลิปเต้น คลิปอะไรอย่างงี้ <laughs> ก็เราชนะก่อนละกัน อันนั้นก็อันนี้ก็ มาขอคำอวยพรจากเพื่อนๆ แล้วก็ หวังว่าจะเป็นกำลังใจให้ด้วยสำหรับ มายด์ TKG 1 สำหรับการประกวด The Kop Girl Contest สองพันสิบสาม ก็หวังไหม หวัง หวังว่าจะได้ เพราะว่า ไม่รู้ว่าหวัง ก็คิดว่าเราก็ รักหงส์ไม่น้อยกว่าใคร แต่ก็ อยู่ที่การตัดสินใจของคณะกรรมการส่วนหนึ่งแล้วก็ของเพื่อนๆทุกคนยังไงก็เป็นกำลังใจให้ด้วยต่อไป แล้วก็แน่นอนบทความหลังเกมก็ยังจะคงเขียนต่อไปกับหลังเกมเกรียนเกรียนฉบับเปียกบางใหญ่ แล้วก็ ไร้สกอร์เหมือนเดิม ยังไงก็วันนี้เชื่อมั่นและศรัทธาปาฏิหาริย์จะบังเกิดค่ะ บ๊ายบาย